สวัสดีครับ My name is Kajonsak jomjak My nickname เป้านะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่าคือน้องเป้านั่นเองนะครับ วันนี้ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อนาย Kajonsak jomjak ชื่อเล่นเป้านะครับ อายุ 21 ปีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำประวัติส่วนตัวแบบย่อๆของผมนะครับ โดย จะคลิปนี้นะครับจะเอาไว้ลงใน YouTube ให้อาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นวิชาเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2557 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ปีที่ 4 แล้วนะครับ ประวัติของผมโดยย่อนะครับ ผมเกิดที่เชียงรายนะครับ เป็นคนเชียงรายอำเภอพานนะครับตำบลไดงามครับไม่ใช่ไดงามนะครับตำบลดอยงามนะครับผมอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ 57120 นะครับผมเป็นคนเมืองพานตั้งแต่กำเนิดนะครับ แต่ไปเกิดที่โรงพยาบาลเชียงรายนะครับ ซึ่ง วันที่ผมเกิดนั้นเป็นวันที่ 8 เดือนมีนาคม 2536 นะครับผม หลังจากที่ผมเกิดออกจากท้องแม่มานะครับ ผมก็ได้อยู่เดือนอยู่บ้านได้ประมาณ 2-3 ปีนั่นแหละครับ พ่อกับแม่ผมก็เลยส่งผมไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลเหมืองง่านะครับ ผมเรียนโรงเรียนอนุบาลเหมืองง่าได้อีกประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีนี่แหละครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แล้วผมก็มาต่อป .1 ป .2 ที่โรงเรียนบ้าน12นะครับ จากนั้นชีวิตผมก็พลิกผันนะครับ ผมได้ไปเรียนในโรงเรียนเอกชนที่อยู่ใน อำเภอพานนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าโรงเรียนศิริมาเทวีนะครับ ผมเรียนอยู่ที่นั่นตั้งแต่อยู่ป .2 จนถึงม .3 นะครับผมเป็นโรงเรียนที่เน้นภาษาอังกฤษมากครับ แต่ผมก็ได้แต่แนะนำตัวนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับสำเนียงผมอาจจะไม่ได้ครับ แต่ผมตั้งใจพูดเต็มที่เลยนะครับ เอาละครับ ต่อมานะครับ ต่อมาผมก็ล่นหนีเลยครับไม่ใช่ครับ ต่อมานะครับ ผมก็ได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนพาพิทยาคมนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในอำเภอหน่อยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เรียนสายวิทย์นะครับ ผมสอบเลยวิทย์คอม ผมติดอันดับที่ 8 นะครับ เพราะตอนแรกของผมนะครับ มันเป็นขอไข่นะครับ มันก็ติดอันดับต้นๆนะครับทั้งบ้านดีใจกันเลยครับเพราะว่าโอ้ยเก่งมาก ติดอันดับที่ 8 นะครับ จากนั้นผมก็เรียนได้ประมาณ1 เทอมครับ ผมก็เรียนไม่ไหวนะครับ ผม ก็เลยย้ายไปอยู่สายศิลป์นะครับ ไปอยู่ห้อง 5 นะครับ เป็นศิลป์ทั่วไปนะครับ จากนั้นมาตอนเย็นหลังจากผมเรียนสายวิทย์ตอนเย็นผมจะไม่ค่อยว่างครับจะติวหนังสือกันจะสอบ ประเภทชีววิทยานะครับสอบเกี่ยวกับสารต่างๆวิชาเคมีนะครับ แล้วผมย้ายมาอยู่สายศิลป์ปุ๊บอ้าวว่างสิครับตอนเย็นผมนี่แหละครับว่าง ผมก็เลยเหลียวไปมองที่สนามกีฬาครับโอ้โหเห็นเขาทำอะไรกันไม่รู้ผมก็เลยเดินเข้าไปดูเป็นว่าเขาซ้อมกีฬากันอยู่นะครับ เขาซ้อมกีฬาอะไรกัน ผมก็ไม่รู้นะครับเห็นเขาชนกันตุ๊บตับตุ๊บตับผมก็ สงสัยครับคงจะมันน่าดูผมไปถามนั่นคือกีฬารักบี้ฟุตบอลนะครับผมตั้งแต่นั้นมาผมก็ขอเข้าสมัครทีมของรักบี้ฟุตบอลพานทิพย์นะครับ หลังจากนั้นมาผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆนะครับตอนเย็นซ้อมเสาร์อาทิตย์ซ้อมซ้อมซ้อมได้ประมาณปีกว่าถึง2 ปีนะครับเชียงรายของเราได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาภาคนะครับกีฬาแห่งชาติภาค 5 นะครับซึ่งผมก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันนั้นนะครับ ผมก็ได้ รางวัลนะครับโอ้เป็นแมตช์แรกที่ผมแข่งมันมากครับผมนี่โดนชนตลอดเลยครับผมก็ไม่รู้นะครับเป็นปีแรกแต่มันอย่าบอกใครเลยครับโอ้โห แต่ผมก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ นะครับ ผมแข่งไปแข่งมานะครับผมชนะ1แพ้1นะครับเสมอ2ครับได้เหรียญทองแดงครับได้ที่3ครับโอ้ยทั้งบ้านนะครับดีใจกันใหญ่เลยครับได้เหรียญรางวัลมาครับ แต่ผมก็ภาคภูมิใจอยู่นะครับว่าเป็นกีฬาที่ผมเล่นชนิดแรกแล้วก็ ทำให้ผมมีระเบียบวินัยมีความสามัคคีความรักเพื่อนพ้องในทีมนะครับ แล้วทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนนะครับหลังจากที่ ผมไม่ค่อยเล่นกีฬานะครับตัวผมก็ก้อนใหญ่ ผมมาเล่นกีฬาทำให้ร่างกายผมสุขภาพดีขึ้นนะครับ ทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ อ่ะนะครับเล่ามาแบบย่อๆแล้วนะครับสรุปก็คือผมนะครับชื่อเป้านะครับปัจจุบันนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ คณะครุศาสตร์วิชาเอกพละศึกษานะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอบอกไว้ว่าสุขภาพดีทุกคนสามารถทำได้นะครับอยู่ที่ตัวเองนะครับผม ขอขอบคุณคนถ่ายแล้ว คนดูคนฟังมากครับขอบคุณครับ ไม่ต้องกดปิดแบบ ดีนะครับ นี่ผู้ชมของผมนะครับ นี่ผู้ชมของผมครับผม สวัสดีครับ